การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับรักษา สุขภาพร่างกายและพัฒนาร่างกายของเรานะคะ สำหรับวันนี้ สววัย 58 จะมาชวนทุกคนฟิตด้วยการใช้ดัมเบล ในการสควอต ซึ่งการสควอตท่านี้เป็นการผสมผสานระหว่างน้ำหนักในร่างกายของเราและการเคลื่อนไหวในร่างกาย เราก็จะทำท่าสควอตง่ายๆ โดยการใช้ดัมเบล ซึ่งให้ประโยชน์มากมายต่อสุขภาพโดยรวมค่ะ วันนี้ก็จะมาใช้ดัมเบล 2 กิโลครึ่งในการสควอต ก่อนอื่นเราก็จะวอร์มร่างกายของเราก่อนด้วยการเล่นท่าง่ายๆ ยกสควอต เราก็เกร็งหน้าท้อง เกร็งไหล่เกร็งแขนของเราด้วยค่ะทุกคน ก็จะเป็นการวอร์มก่อน ก่อนที่เราจะสควอตค่ะ เราก็จะมาสควอตท่านี้ แล้วก็ชกไปข้างหน้า ก็ 20 ครั้งเราก็จะทำประมาณ 3 เซตในการสควอตแต่ละครั้งค่ะทุกคน สววัย 58 ชวนทุกคนฟิตด้วยการสควอตดีต่อสุขภาพค่ะ เรามาเล่นสควอตด้วยท่าง่ายๆ ในสไตล์สวค่ะทุกคน